สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Auto Spicy ที วี รถเด็ดเช่นเคยนะคะ ซึ่งรายการของเราก็ยังคงนำเรื่องราวของรถที่จัดว่าดี จัดว่าเด่น จัดว่าเด็ด ทุกความเปรี้ยวเผ็ดในโลกยนตกรรมค่ะ เราคงได้แค่กดไลค์ทั้งทั้งที่ใจอยากจะกด love ให้กับคุณคุณที่ติดใจ ติดจอรอดูอยู่ค่ะ
โอ้โหตีคู่เข้ามาครับด้านหลังนี่เป็นทิวแถวเลย
เอายังไงล่ะครับ
นี่คือความรับผิดชอบ ต่อรายการที่มีต่อสังคมจริงๆนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Toyo Racing Car Thailand นะครับซึ่งสนามนี้ก็ถือเป็นสนามที่สองของการแข่งขัน เราทำการแข่งขันกันที่สนามพีระเซอร์กิตจังหวัด ชลบุรีนะครับ ในการแข่งขันในสนามนี้นะครับผมให้ขอกล่าวรายงานว่าการแข่งขันของเรานะครับเป็นไปด้วยความถูกต้องนะฮะตามหลักป้องกันนะครับ โรคระบาดของทางรัฐนะครับแล้วก็อยากจะฝากคุณผู้ชมไว้ว่าในสนามต่อไปนะครับเราจะทำการแข่งขันกันในสนามที่สามวันที่สี่ถึงหกกันยายน ต่อเนื่องนะฮะ ที่สนามพีระแห่งนี้ต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะทำการแนะนำนะฮะเหล่าบรรดานักแข่งที่วันนี้นะครับอยู่ที่บริเวณรถนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ท่านแรกครับคุณ ไซมอนนะครับมาปะเก๋นะครับคุณไซมอนนะครับจากทีม จี ที Resident นะครับท่านต่อมานะครับเป็นคุณสัญญาพลเยี่ยมนะครับจากทีม บุญยางชลบุรีนะครับอันดับสามนะครับคุณประกรณ์ธรรมโชตินะครับจากทีม บุญยางชลบุรีนะครับ ท่านที่สี่สตาร์ทวันนี้นะครับเป็น คุณวริศอ่อนระยับนะครับจาก บี อาร์ ซี Clutch นะครับ ท่านต่อมานะครับเป็นคุณธนพลทองเจือหรือพีททองเจือนะครับครับท่านต่อไปครับเป็นคุณ วุฒิพัฒน์นะคงเหลาพฤติพงศ์นะครับจาก เค เอ็ม ตำบลกันยางนะครับ ท่านต่อมานะครับคุณณัฐพงษ์เหล่าคมนะครับอัมพันธ์ทานสปอร์ตนะครับท่านต่อมานะครับ คุณอุกิจมากสัมพันธ์นะครับฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ ต่อมานะครับเป็นคุณสรันธรรมาสิริกุลนะครับ ท่านต่อมานะครับเป็นคุณแอนดรูโคนินนะครับแอนดรูโคนินจากโตโยต้า ท่านต่อมานะครับคุณธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดา นะครับ หรือเจ้าบาสโปสปีดนะครับอันนี้ขึ้นรถแล้วเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็ท่านต่อมานะครับ เป็นคุณชยพล จันทกิจคันนี้เป็นรถชาวจันทบุรีนะครับท่านต่อมานะครับ เป็นคุณชาตรีวงน้อยหรือกำนันชาตรีนะครับแล้วท่านต่อมานะครับนิรุตสุจริตนะครับ นักแข่งดาราอีกหนึ่งท่านแล้วก็ท่านต่อมานะครับอาอาจารย์วศินสินเจริญกุลนะครับหนึ่งสามศูนย์แปดเทอร์โบส่งเข้าประกวดแล้วก็ปิดท้ายในวันนี้ครับคุณสรายุทธหานก้านะครับ เอาละครับภาพตัดกลับมาที่สนาม พีระเซอร์กิตนะครับโอ้โหวันนี้มุมกล้องนี่
ในในการแข่งขันนะฮะโตโยต้าอีซูซุวันเมคเรสฮะเป็นรุ่นไฮไลท์ของ Racing Car Thailand นั่นเองนะฮะ
อันดับหนึ่งนะครับไซมอนหมายเลขเก้านะครับ
อันดับที่สองครับสัญญาพลเยี่ยมครับคนชลบุรีครับบุญยางชลบุรีนั่นเองนะฮะอันดับที่สามครับปกรณ์ธรรมโชติจากฉะเชิงเทรานะฮะไก่ย่างน้องปูนะฮะอันดับที่สี่วาริศอ่อนละยับครับ
แล้วก็ ปกรณ์ อันดับห้าธนพลทองเจืออันดับหกวุฒิพัฒน์คงกิจทิพพงศ์นะครับอันดับเจ็ดณัฐพงษ์เหล่าคมครับอันดับแปดวรวิทย์เจริญสันติสุขอันดับเก้าอุกิจมากสัมพันธ์อันดับสิบสรันธรรมาศิริกุลนะครับ อันดับสิบเอ็ดครับแอนดรูโคนินอันดับสิบสองธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดาอันดับสิบสาม ชยพลจันทกิจ อันดับสิบสี่ชาตรีวงน้อยนะครับแล้วก็นิรุตสุจริตวศินสินเจริญกุลสรายุทธหันก้า นะฮะนี่เป็นรายชื่อนะครับที่น้องๆนักแข่งที่ลงทำการแข่งขันวันนี้มีไม่ได้ออกสองคันนะครับภูดิตทั่วเจ้าสวนกับสุภกิจพักแก้ววสินนะครับ เอาละครับไฟแดง ดับแล้วครับเอาละครับโอ้โหนี่นี่ปกรณ์ธรรมโชติบอกว่าผมอยู่ไม่ได้แล้วครับผมตบขวาดีกว่าพีทธนพลทองเจืออยู่ข้างหลังเนี่ยมันยังไงยังไงอยู่เอาแล้วครับโอ้โหสัญญาพลเยี่ยมบอก
<laughs>
ไปด้วยกันเพื่อนไปก่อนแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วครับเอาแล้วครับพีทธนพลทองเจือขึ้นมาโอ้โหตีคู่เข้ามาครับด้านหลังนี่เป็นทิวแถวเลยปกรณ์ธรรมโชติถูกเบียดตกแหกไปตบเข้ามาหาเจอพีทธนพลทองเจือมีปะทะกันหรือเปล่านะครับเอาแล้วครับ
เอา ยังเคลียร์ครับยังเคลียร์บรรยากาศโอเคยังธงเขียวอยู่
แม่เคลียร์ครับเคลียร์ครับไปกันครบครับ โอ้โหนี่ฮะเรียงแถวขึ้นมาครับนะฮะมาว่ากันต่อครับโอ้คู่หน้านี่ไปแล้วครับ
เอาละครับเริ่มมีแบ่งเป็นกลุ่มๆให้เห็นนะฮะกลุ่มข้างหน้านี้เอ้ายังไงนะครับอ๋อ เอาละครับ จี ที Resident นะไซมอนสมอนบับเขนะฮะได้ทีขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งแล้วช้อนสัญญาพลเยี่ยมขึ้นมาได้นะฮะ
ผมว่ามีจับตาดูดีๆครับ ต้องมียืนระยะได้หรือเปล่าจะครบยกหรือเปล่าไซมอนนะฮะ
คือตั้งแต่แข่งขันกันมาตั้งแต่ สนามที่หกเมื่อปีที่แล้วไซมอนกับสัญญานี่ก็
เรียกว่าเป็นคู่ฟัดคู่เหวี่ยงกันเลยนะไม่ยอมกัน
นะ จนถึงสนามหนึ่งปีสนามหนึ่งช่วงมีนาที่ผ่านมานะฮะก็ยังคู่ฟัด
อ่า ใช่ครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะคู่นี้เป็นเพื่อนกันอ่าเขามียอมกันหรือเปล่าไม่ยอมนะครับแต่จังหวะบางทีจังหวะเนี่ยเผลอๆเหลี่ยมบางเหลี่ยมนี่เขาต้องไปก็ต้องไปนะครับมาแต่ต้องขอบคุณนะครับงานสนุกสนุกงานดีๆอย่างนี้นะครับ
นะฮะ ขอขอบคุณนะฮะยางโตโยไทยนะโดยบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลครับ
ครับผม
Wise Automotive Liquid นะฮะ พี ที ที ก็ล้อโลต้านะฮะ by เค พี เอส Accessory ครับ
และที่สำคัญนะครับรถยนต์ อีซูซุ ครับจากตรีเพชรนะครับตอนนี้เรากำลังทำอยู่สนามหน้าอาจจะได้เห็น สามจุดศูนย์ เข้ามาแข่งอีกหนึ่งฝูงใหญ่นะครับ
รอลุ้นเนี่ย สามจุดศูนย์ นี้จะเป็นยังไงนะ โอ้นี่ใส่ใบไซส์แล้วครับนะฮะ
เจ้าแชมป์อยู่โอ้โหคู่นี้ เมื่อ
ไวท์นี่เป็น
เมื่อวานก็ปะทะกันนะคู่นี้อ่า
อ๋อไว้สองไว้เลยฮะ
แต่ว่า วันนี้แม่ เรียกว่าลุงกับหลาน
แล้วข้างหลังเขานี่พลานุภาพพลิกโลกที่เอามาลองขับนะขับโดยทอมนิรุตสุจริตนะฮะเมื่อสักครู่หนึ่งนะฮะ
โอ้โหเจ้าทอมก็ขึ้นมาติดอันดับของเขาด้วยเนาะ แม่ สุดยอดครับมาดูกันครับโอ้ในสนามนี้หมายเลขสิบห้าปกรณ์ธรรมโชติ
นะ
โอ้โหดู
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับคุณเดชศักดิ์
เอาละครับป้าย last lap ขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหนี่ฮะ
เอามาดูคู่แคนดิเดตคู่นี้กันดีกว่า
เอาละครับ สัญญาจะมีฤทธิ์ไหมนะครับทีมยางชลบุรีนะครับ นะฮะ ยกยกให้เพื่อนหรือเปล่าไล่ขึ้นมา
จะยอมง่ายขนาดนั้นเลยเหรอสัญญาพลเยี่ยมฮะ
อ่า โอ้โหนี่ฮะ
ประกรณ์ธรรมโชติ อา หนึ่ง สอง สามนี่พิดกันนะฮะ นี่เป็นกลุ่มของทอมนิรุสุจริตนะฮะอันดับที่สิบสามอยู่
เอาละครับ
จากโตโยไทย นี่ฮะพลานุภาพพลิกโลกหน้าตาโหดเอาเรื่องนะฮะ
โอ้ โหดครับดูฮะจังหวะการไล่แซงของเจ้าทอมนิรุตนี่เป็นรถที่ตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวใหม่นี่ช่วงล่างดีฮะพื้นหลังดีนะแกออกจากท้ายนะแล้วแกก็ไล่มานะครับคือคือรถเนี่ยบางทีเราจะทดลองก็ต้องทำจริงเลยแข่งจริงเลยแล้วจะรู้นะครับอันนี้ลองวิ่งกับตัว
ครับ อ่า
หนึ่งเก้าดูนะครับหนึ่งเก้ากับสองศูนย์เจอกันแต่ก็โอเคนะครับทุกอย่าง
อ่าครับ
ไปด้วยกันได้นะฮะ
เอาละครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายโค้งโตโยต้านะฮะระหว่างนี่นะครับอันดับหนึ่ง
เอาละครับ
สอง สามครับอันดับที่หนึ่งครับสมรมัปปะเข จี ที Resident แน่นอนครับ
อันดับสองสัญญาพลเยี่ยมครับอันดับสามปกรณ์ธรรมโชตินะครับอันดับสี่วลิศนะฮะ
รับธงหมากรุกกันไปครับ อันดับ ครับอันดับห้า
ธนพลทองเจือ
ครับ
แล้วก็กลุ่มหนึ่งนะฮะ
เอ้ย
เอ้
ยังมีครับยังมีครับแอนดูโคนิตไม่ยังไม่ยอม
โดนไหม ยังไม่ยอมนะยังไม่ยอม
ช่วงโค้งสุดท้ายเราด้วยมามาดูแอนดูโคนิตคู่นี้ครับ
แม่ แต่ว่า เห็นไหมหลีกเลี่ยงกรรมฐานนะถือว่าเป็นเจนใหม่อ้าวอ้าวอ้าวให้คืนให้คืนตำแหน่ง
อ้าวอ้าวอ้าว หลา
ไม่คืนอ๋อยกมือดีใจผมนึกว่าโบกคืนแม่
อ๋อ
แม่สุดยอดจริงๆกันดูแล้วดูฮะพลานุภาพพลิกโลกผมโอ้โหแซง
นี่ครับทอมนิรุสุจริตครับ
แซงรวบขึ้นมาได้เยอะมากเลยนะ
อ่า
โอ้โห
นี่นะครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับพลานุภาพโลกนี่เป็นรถที่น่าจับตามองนะฮะ
ครับผม
แกรวบขึ้นจากท้ายขึ้นมาได้หลายคันเลยนะครับ
เกียรติยศ ศักดิ์ศรี มิตรภาพ มีครบจบที่นี่ Toyota Isuzu One Make Race สองพันยี่สิบ พร้อมเปิดรับสมัครนักแข่งสายเลือดใหม่ที่มีใจรักมอเตอร์สปอร์ต ความทัดเทียมวัดใจกันโค้งต่อโค้ง เตรียมฝีมือใส่ racing suit แล้วก้าวสู่ฤดูกาลใหม่ไปพร้อมกัน สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัท Far East United Motorsport โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด สอง สอง หนึ่ง แปด แปด ในเวลาทำการ และเวทีความเร็วแห่งนี้จะเป็นของคุณ
I hunger for those golden times.
Toyo Tires.
คลิป by เมกะทายแต่งครบจบเรื่องแม็กยาง เซ็ตช่วงล่าง เก่งซิ่งเก่งสวย กระบะแข่งกระบะคอก แต่งได้ตามงบที่คุณประทับใจ คลิป by เมกะทายย่านมินบุรีหนองจอก ขอให้บอกเราจัดให้ครบ Nitto Racing Performance เร็ว แรง ไร้ขีดจำกัด Nitto Racing Performance รับประกันคุณภาพ ราคาคนไทย ที่คนวัยแรงเอื้อมถึง
ขออนุญาตครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะ Auto Spicy ที วี รถเด็ดของเรานะครับพาคุณผู้ชมมาดูการแข่งขัน ที่เขาเรียกว่า วิถีใหม่นะครับ ที่เราต้องทำวิถีใหม่เพราะว่าตอนนี้อย่างเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีการระบาดของเจ้าโควิด สิบเก้า อยู่แต่ว่าการแข่งขันจะเริ่มขึ้นได้นั้นเราจะต้องมีการคัดกรองเราจึงเราจะต้องมีการตรวจสอบไปดูกันซิว่าเราจะทำการควบคุมแล้วก็ป้องกัน โรคติดต่อได้ดีขนาดไหนนะฮะเขามีอะไรบ้างมีขั้นตอนมีวิธี ยังไงบ้างตามผมมาครับ ภายในสนามนะครับเราก็จะจัดเต็นท์นะฮะให้มีระยะห่างกันมีช่องว่างเพื่อให้ลมเข้ามาได้นะฮะจะเห็นว่ามี สองหลังผูกหนึ่งหลังหรือพยายามจัดให้มีการ เขาเรียกว่าลมนะฮะที่พัดผ่านเพื่อ จะได้เป็นการ ลด ความเสี่ยงในอัตราต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะทุกคนก็ต้องใส่แมสนะฮะเห็นไหมฮะลงมาจากรถทุกคนนี่ใส่แมสหมดเลย นะครับก็ถือว่าเป็น คำขอบคุณ นะว่าโอ้ช่วยกัน รับผิดชอบต่อสังคมนะฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันสักหน่อยหนึ่ง นะครับ ก็ยังเตรียมความพร้อมกันอยู่นะครับรถลาก็ยัง ยังไม่ได้มาเบิกไปนะฮะลงจากสไลด์ลงจากอะไรมาก็ จอดเรียงกันอยู่นะครับเมื่อเข้ามาอยู่ในสนามครับผมก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีกับน้องๆด้วยเราก็ใส่เห็นกันเลยถ้าเสียงมันอู้อีไปหน่อยอย่าว่ากันเมื่อเราเข้ามานะฮะจะเห็นได้ว่า ทุกคนถูกบังคับ ถูกตั้งเป็นกฎกติกาว่าจะต้องมีแมสนะครับเดี๋ยวลองลองเดินดูฮะอีกหนึ่งนักแข่งดารานะฮะลงมาจากรถเนี่ย เขาก็เห็นไหมในมือในมือนี่มีแมสนะ ในมือนี่มีแมสนะ
ใช่ครับ
เพิ่งซ้อมเสร็จเลยเหรอ
เพิ่งซ้อมเสร็จครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงก็แล้วกันนี่
นี่
ช่วงนี้ social distancing ฮะ
ถือว่าเป็นความรับผิดชอบนะ
ใช่ครับ
ยุ่งยากลำบากกับชีวิตไหม
อืม ตอนนี้มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่าการที่ใส่แมสอย่างเงี้ยมันเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็เชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เราอยากให้กีฬามอเตอร์สปอร์ตอยู่กับเราเป็นนานๆ เราก็จะต้องช่วยในทุกๆทางที่จะทำให้ประเทศของเราดีขึ้นทั้งมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็ประเทศเดินไปด้วยกันได้
โอ้สุดยอดครับนี่คือความรับผิดชอบต่อสังคม
ครับ ครับ
ต่อส่วนรวมนะครับลงจากรถมาเหงื่อมือสอง
เหงื่อยังยังเปียกอยู่เลยฮะ
ทั้งสองคน <laughs> ฮะถือถือว่าเป็นใช้ได้ใช้ได้โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณครับผมครับผมครับ
เจ้าทอมนิรุสุจริตนะครับ นะฮะมาดูครับโอ้โหนี่ลองเดินดูบรรยากาศดูพี่ต้อหน่อยคนจันทบุรี คนที่อยู่ในในพิษในอะไรเนี่ย มีแมสมีอะไรใส่พร้อม เรียกว่าไม่ได้ว่านั่งกันอยู่เฉยๆ
ครับ
พี่ต้อเรายุ่งยากลำบากไหมกับการที่เราต้องใส่มงใส่แมส
มันก็ยุ่งยากฮะแต่ก็โอเคฮะเพื่อความปลอดภัยให้ความร่วมมือ
เป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบกันนะ
ครับ ใช่เป็นหน้าที่ฮะทุกคนก็น่าจะเริ่มชินแล้วฮะ
อืม
จะสังเกตว่าไม่ค่อยเป็นหวัดกัน อ่า
<laughs> ใช่
ไม่ค่อยเป็นหวัดกัน
โดนทั้งแดดทั้งฝนนะ <laughs> นี่คือ
ใช่ เพราะเรามา ให้ความร่วมมือเต็มที่ฮะ
ครับ เต็มที่นะฮะทุกคนเต็มที่
ครับ
ครับอาจารย์วศินเป็นไง ลงจากรถมานี่แมสอยู่กันครบเลย
ครับหูกลางเลยครับพี่บัง ตอนนี้หูเริ่มกลางเลยครับ
ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราต้องรับผิดชอบต่อกันนะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับเป็นเป็น
นั่งจะนั่งกันอยู่เฉยๆจะเล่นกงเล่นเกมเห็นไหมฮะ
ครับ
ต้องใส่ทุกคนต้องใส่หมด
ครับเป็นสิ่งที่ดีครับเป็นสิ่งที่ที่ทางรายการกำชับมาให้ให้ทุกคนรับผิดชอบตรงนี้ครับผม
อืม โอ้ โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับนะครับเป็นเป็นเห็นไหมรับผิดชอบต่อสังคมนะเนี่ยนักแข่งจะลงไปซ้อมทีมช่างก็ต้องเตรียมทุกคนมีแมสหมดนะครับถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งผมว่ามันมันโอเคนะจะนั่งอยู่ตรงไหนคุณจะอยู่ตรงไหนแล้วเราไม่รวมกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณพี่บังมาก
คุณสัญญาคุณรู้สึกยังไงกับการทำ social distance ครั้งนี้ ยุ่งยากไหม
คือมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าไม่มีความยุ่งยากกันนะครับ ทุกอย่างสะดวกสบายหมดแค่ เราต้องทำ แบบว่ายังไงอ่ะแค่มีการกรอกแค่มีการนู่นนี่นั่นนิดหน่อยครับผมไม่ไม่ยุ่งยากเลยพี่
ครับผม ถือว่า ร่วมมือกันนะเพื่อเพื่อรักษาสังคมของเรา
ใช่ครับ
อ่าจากปากประตูเข้ามาจนถึงจุดเนี้ย รัดกุมพอแล้วหรือยัง
ผมว่าพอนะมาตรฐานนะถ้าเราไปแข่งรายการอื่นก็ประมาณอย่างนี้ครับพี่
<laughs> ถือว่านี่
เยี่ยมนะครับผม
นี่คือคุณภาพนะที่เราพยายามทำให้นักแข่งฮะนี่ฮะเขาลงลงจะทำกันซ้อมขึ้นรถปุ๊บเขาก็ใส่ชุดแล้วเขาออกไปคนเดียวเลยนะฮะเนี่ยฮะ
มาเลยครับ
สิ่งหนึ่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเครื่องจะพังเกียร์จะแตกยังไงแต่เราตกลงกันได้ว่าอยู่ในสนามต้องแมสร้อยเปอร์เซ็นต์
I hunger for those golden times.
Toyo Tires.
Keep shining for freedom to explore.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
คลิป by เมกะทายแต่งครบจบเรื่องแม็กยาง เซ็ตช่วงร่าง เก่งซิ่งเก่งสวย กระบะแข่งกระบะคอก แต่งได้ตามงบที่คุณประทับใจ คลิป by เมกะทายย่านมินบุรีหนองจอก ขอให้บอกเราจัดให้ครบ Nitto Racing Performance เร็ว แรง ไร้ขีดจำกัด Nitto Racing Performance รับประกันคุณภาพ ราคาคนไทยที่คนวัยแรงเอื้อมถึง
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะไม่ว่าจะทำอะไรกันนี่ยกเครื่องลงทั้งตัวนะวันซ้อม เขาเรียกอะไรจอดไว้กันนานนะ เอามาทำกันที่สนามเลย หรือนึกว่าเตรียมความพร้อมกันพร้อมแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเครื่องจะพังเกียร์จะแตกยังไงแต่เราตกลงกันได้ว่าอยู่ในสนามต้องแมสร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วดูทีมนี้ฮะทั้งทีมครับ นะฮะโอ้โหนี่ฮะยกเครื่องลงมา ทีมช่างแมสทุกคนนะฮะเขาก็ทำตามกฎระเบียบสิ่งหนึ่งซึ่ง ขอบคุณน้องๆจริงๆมากที่ ให้ความร่วมมืออย่างนี้ทีมช่างทุกคนนี่แม่ให้ใจเลยนะนะจะทำอะไรกันก็แล้วแต่ เรียกว่า แมสร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็พยายามไม่อยู่รวมกันด้วยนะพยายามทำให้ห่างๆกันนะเห็นไหมฮะพยายามไม่รวมกันถือว่าสุดยอดครับ มาถึงในนะนี่ฮะนักแข่งดารา
สวัสดีครับพี่บัง
เฮ้ยแอนดูคุณรับผิดชอบต่อสังคมมากเลย
แน่นอนครับ ถ้าเราอยากจะมาสนุก
ลง ลงมาจากรถนี่โอ้นี่เหงื่อเหงื่อเปียกๆอยู่เลยนะ
เปียกเลยครับเรียกว่าลงมาก็ต้องใส่เลยฮะ ถ้าเราอยากมาสนุกร่วมกันทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ร่วมกัน
อ่า ฮะ
โดยที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันคันแค่ไหนกับการที่โดนเบรกการแข่งขันไปเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันนะครับถ้าเราอยากสนุกกันครับ
อืม โอ้ ถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมคนหนึ่งเลยนะฮะสำหรับแอนดรูโคนินนะครับนักแข่งดารา
ครับ ครับ
การทำ social distance ต่างๆการลงทะเบียนต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นความยุ่งยากกับชีวิตไหม
ไม่เลยนะฮะจริงๆมันไม่ได้ยากลำบากขนาดนั้นนะผมพูดตรงๆเลยคือเรารู้เหตุผลถ้าเรารู้เหตุผลว่าเราทำไปเพื่ออะไรเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราเซ็นชื่อทำไมเราตรวจทำไม
อ่า อ่า อ่า
สมมุติเราไม่ได้เป็นหรอก
อ่า
เราอาจจะพาญาติมาเรามาเขาอาจจะเป็น
อ่า
แล้วสิ่งที่เราจะต้องติดตามคือสมมุติถ้าเกิดมีใครเป็นขึ้นมา
อืม
เราจะได้ตามตัวคนคนนั้นถูก
อืมใช่ใช่ใช่
แค่นั้นเลยง่ายๆถูกไหมฮะสมมติถ้าเป็นญาติเราเองนึกกลับกันนะเป็นญาติเราเองญาติเราไปติดมาจากใครก็ไม่รู้
ครับผม อืม อ่า
ถามว่าสิ่งที่เราตามหาก็เลยอยากรู้ว่าต้นเหตุมันมาจากใคร
ใช่ครับ
ลักษณะคล้ายๆกันลองคิดถึงว่าคนใกล้ตัวของเราหรือญาติเราเป็นก็แล้วกัน
นี่นี่คือความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักแข่งดารา
ครับ ครับ
ที่ถือว่ามีคุณภาพมากๆเลยครับแอนดรูโคเนนครับ คุณผู้ชมครับนอกจากนักแข่งแล้วนะฮะทีมงานกรรมการทุกคนนะฮะ ต้องสวมแมสนะครับแม่คุณผู้ชมครับนี่ถือเป็นสนามสองสนามที่เรียกว่ามีโควิด อยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดนะทุกคนจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับมี วิถีของ New Normal โอ้นี่เขามีอะไรเนี่ยขอความร่วมมือสวมหน้ากากนะฮะก็คือมีป้ายตักเตือนมีป้ายเขาเรียกว่าปลุกจิตสำนึกอยู่ตลอดเวลานะครับ นะฮะแล้วก็ ลองขึ้นไปดูที่จุดรับสมัครเขากันดีกว่าว่าเขาจะทำอะไร โอ้มาถึงนะฮะเห็นไหมฮะ มี แอลกอฮอล์ซึ่งเราไปไหนเราก็ต้องเจอนะฮะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าต้องมีแอลกอฮอล์แล้วก็เจลล้างมือนะครับนะฮะนักแข่งเห็นไหมเจอกันกี่คนก็สวมแมสหมดเลยเห็นไหม น้องๆที่นั่งมีโต๊ะให้กรอกนะฮะกรอกใบสมัคร แล้วก็มีกฎกติกาให้อ่านนะครับนี่ฮะเขามีกติกาให้อ่านเลย กติกาการแข่งขันการหัวข้อการประชุม ต่างๆสัญญาณธงนะฮะเขาเตรียมมาให้นักแข่งหมดเลยโอ้สุดยอดมากครับแล้วก็ก่อนจะเข้าไปด้านในเขาเขียนไว้เลยฮะสามารถรองรับได้แปดคนเพราะฉะนั้นถ้าเกินแปดเรานับดูอ่ายังไม่เกินเราเข้าไปได้นะครับ เนี่ยคือพยายามจะทำให้ทุกจุดนะฮะมีความปลอดภัยมากที่สุดนะครับ ทั้งการรับสมัครทั้งการ ลงทะเบียนต่างๆนะครับทีมงานที่ทำงานทุกคนก็สวมแมสสวมเฟสชิลด์ตลอดเวลา มีฉากกั้นสำหรับการที่จะเข้ามาถึงนั่งพูดคุยกันไม่ใช่ว่า คือกันไว้แล้วส่วนหนึ่งเราก็มีการอีกเพื่อให้ดูว่านี่คือความรับผิดชอบ ต่อรายการที่มีต่อสังคมจริงๆนะครับสำหรับโตโย่เรซซิ่งไทยแลนด์สุดยอดมากครับ
ช่วง Auto Record ในสัปดาห์นี้ทางรายการจะมาจัดอันดับยานยนต์มอเตอร์สปอร์ตทางน้ำที่ผู้รักความเร็วต่างลงความเห็นว่านี่แหละคือความว้าวโลดแล่นท้าสายน้ำด้วยท่วงท่าที่เร้าใจเราไปดูกันครับว่า สิบ อันดับจะมีรุ่นใดบ้างที่เข้าขั้นความเด็ดเจ็ตสกีดีที่สุดบนโลกเราใบนี้ครับ อันดับที่สี่ คาวาซากิเจ็ตสกี Ultra สามหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ค่ายนี้มีทั้งประสบการณ์และประสบความสำเร็จในการสรรสร้างมอเตอร์ไซค์ระดับซูเปอร์ไบค์มาแล้ว เจ็ตสกีจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะทำให้มันสุดขีดด้านสมรรถนะด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวทั้งด้านหน้า ด้านข้างให้ดูลู่ลมลื่นไหลไปกับสายน้ำ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ สี่ จังหวะ Double Overhead Camshaft แถมระบบอัดอากาศ supercharge ให้กำลังสูงสุด สามร้อย แรงม้า มาพร้อมกับเอกลักษณ์พิเศษระบบ Jet Sound ที่สามารถสร้างเสียงจังหวะดนตรีเพิ่มความมันสะใจเป็นทวีคูณเมื่อยามเร่งรอบสูงบนผืนน้ำครับ อันดับที่สาม Sea-Doo อาร์ พี เอ็กซ์ สามศูนย์ศูนย์ มาถึง top three ดีกรีระดับโลกมันต้องมีที่เด็ดแน่นอน ในเรื่องความเร็วมันขึ้นชื่อว่าจรวดทางน้ำเลยก็ว่าได้ ผลพวงจากการใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ซีซี สี่ จังหวะ เพิ่มหมัดหนักด้วย supercharge ที่ให้พละกำลังถึง สามร้อย แรงม้า เคลมอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เพียง สามจุดแปด วินาที ส่วนตัวเรือออกแบบให้เป็นเบาะสองที่นั่ง ดูสั้นกระชับและดูสปอร์ตยิ่งขึ้นกว่าการมีเบาะสามที่นั่งเหมือนรุ่นอื่นๆ โดยรวมแล้วเจ้าเจ็ตสกี อาร์ พี เอ็กซ์ สามร้อย มันตอบโจทย์ของผู้ที่ชอบความสุดทั้งรูปทรงที่ใครๆก็มอง และขับขี่สนุกสุดที่มีทั้งความแรงและ handling ที่เป็นเยี่ยม ในสัปดาห์หน้าก็จะถึงคิวที่สุดเจ้าแห่งเจ็ตสกีระดับโลก จะเป็นรุ่นอะไร ตั้งหน้าตั้งตารอกันได้ เวลาเดียวกันนี้ Auto Spicy ทีวีรสเด็ด มีคำตอบให้กับคุณคุณแน่นอนครับ
พบกับรายการ Auto Spicy ที วี รสเด็ดได้ใหม่ค่ะ ทุกคืนวันศุกร์ทาง New สิบแปด ช่องเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ